สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับนี่ครับ FC จากอำเภอนากลางอำเภอนากลางจังหวัดเลยบ่พี่ น้องบัวบ่โอนากลางนี่คือน้องบัวบ่นี่ครับพี่ชายนี่ครับบอกติดตามผมทางช่อง ดูอยู่ตลอดครับก็เลยวันนี้พี่ชายมาจัดนี่ครับ ชุดเสื้อเผาฮะเอาไปเปลี่ยน จาก6ล้อน้อยเป็น6ล้อตัวใหญ่เป็นบ่ครับไอ้ พี่ชายเขาจะเอานี่ครับลักษณะการความชอบของเราไม่คนเราไม่เหมือนกันเนาะนี่ครับจากเส้นนี้นะเส้นนี้เป็นยาง750พี่ชายอยากได้ยาง825ผมก็จะจัดสลับให้แล้วก็ชุดคานหน้าพร้อมเนี่ยชุดนี้แค่ 20,000 กว่าบาทเอง พี่ชายเขาจะจัดไปไปใช้ที่จังหวัดหนองบัวลำพูเนาะไอ้เนาะนี่ครับ FC ผมหน้าตาหล่อๆแบบนี้เลยนี่ แล้วก็วันนี้ครับผมจะพาทุกท่านมาชมนะ ก็ FC เราเหมือนกัน จัดเครื่อง BU ไปทั้งหมด3ตัวน่าจะขึ้นเย็นนี้ประมาณสัก 5-6 โมงเย็นน่ะ เนี่ยครับ ตัวนี้ครับ BU 1ตัวแรกนะฮะเป็นเครื่องฝาจีบซาลาเปานะฮะฝาจีบซาลาเปาตัวนี้ผมขายให้พี่ให้เฮียเข้าไป 25,000 ตัวนี้นะ 25,000 แล้วอีกตัวหนึ่ง เป็นกระทิงนะครับช่างบังกับช่างทอนกำลังตัดออกจากแท่นนะครับยก ลวดครับตัวละ 25,000 สตาร์ทแบบแน่นๆตึ๊บๆแม่เดี๋ยวมีคลิป คลิปสตาร์ทอยู่ไหนเนาะได้ตัดไปไหมเนี่ย อาจจะมีคลิปสตาร์ทแบบชั่วคราวอาจจะตัดติดต่อกันแบบชั่วคราวอ่ะ ตอนที่อยู่หัวคลิปอ่ะเพราะว่าตอนนั้นไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำคอนเทนต์แล้วทีนี้พอดีก็เลยจะทำคอนเทนต์ยาวกันเลยทั้งหมด3ตัวครับจะขึ้นเย็นนี้ แล้วก็ชุดเสื้อผ้าชุดนี้กำลังจะขึ้นรถแล้วก็วันนี้นะฮะผมประมูลรถตู้ ของหน่วยงานอะไรนะราชการนี่แหละได้คันหนึ่ง ผมกำลังให้น้องชายเอารถสไลด์ไปใส่ครับ กำลังให้น้องชายเอารถสไลด์ไปใส่มาแล้วก็จะมาสดๆกันเลยว่าจะมาสตาร์ทเลย พอใส่ลงจากรถสไลด์เสร็จปุ๊บแล้วจะสตาร์ทดูว่ามันจะติดไหม เดี๋ยวดูกันนะฮะเดี๋ยวรถตู้คันนั้นมาถึงแล้วค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งครับผม โอเคครับ ยิงกระทะพร้อมยางออกเรียบร้อยแล้วฮะถึงขั้นตอนการขึ้นแล้วทีนี้ของช่างทอน เนี่ยครับจะยกขึ้นเรียงครับ ของรถลูกค้าเป็นรถแคปนะฮะมันต้องยิงกระทะยิงยางออกไม่งั้นมันยาวเกินครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นไม่ได้ครับดู <coughs> เอาคันหน้าขึ้นก่อนครับช่างทอน ก็เป็นบรรยากาศการทำงานของร้านเรานะฮะมิตรภาพครับมิตรภาพอย่างเดียวเลยตอนนี้ <laughs> ราคามิตรภาพครับ คุณภาพครับแก้ว นี่ครับดูสัมผัสแล้วจะรู้นะฮะว่าผมเป็นคนยังไงผมค้าขายจริงนะครับลูกค้าท่านไหนที่เห็นรถผม ทางช่องผมนะฮะชอบรถอยากได้รถ โอนมาจำมาเลย ไม่ต้องห่วงนะฮะ ตังท่านไม่มีหายไปไหนครับการันตีจากการค้าขายมาหลายปีนะฮะ <laughs> ผมมีหน้าร้านจริงนะฮะ FC เราทุกท่านนะครับ ผมพูดเป็นกันเองครับ ไม่ต้องห่วงครับ ค้าขายผมค้าขายอาชีพนี้ผมคิดว่าจะสืบทอดถึงลูกถึงหลานนู่นแหละครับ ไม่มีทางที่จะคดโกงทุกท่านนะครับสบายใจได้เลย โอนมัดจำมาได้ของชัวร์ ของไม่ถูกสเปค คืนตังค์ให้อีกผมอ่ะเป็นอย่างนั้นฮะแต่ว่าถ้าสมมติมันมีค่าใช้จ่ายไปแล้วก็หักค่าใช้จ่ายแค่นั้นเองครับ ก็คืนตังค์ได้ด้วยนะอยู่กับผมเนี่ยนะ สมมุติว่าผม เอารถไปส่งลูกค้าเนี่ยเอารถไปส่งลูกค้าแล้วลูกค้าไม่ชอบไอ้งั้นอย่างนี้ ไม่เป็นไรครับสมมุติมีค่าสไลด์ไปส่งมีค่าสไลด์ไปส่งปุ๊บแล้วผมก็หัก ค่ามัดจำ นิดๆหน่อยๆเท่าที่เราคุยกันได้พึงพอใจทั้งสองฝ่ายแค่นั้นเองครับ อย่าไปซีเรียสครับ ถ้าเราไม่ชอบเราก็ มันก็อย่างว่าเนาะมีความชอบส่วนตัว ผมค้าขายไม่ต้องห่วงนะฮะ ลูกค้าทุกท่าน คือผู้สำคัญสำหรับผมอยู่แล้ว ขึ้นไปแล้วครับคานหน้าเลยเฟืองท้ายฮะ เฟืองท้ายกับยางอีก5เส้นนะฮะ เนี่ยครับเฟืองท้ายถอดเรียบร้อยละเลยกำลังจะขึ้น กับยางอีก5เส้นครับ เป็นบรรยากาศครับคุยกันไปเรื่อยๆนะฮะ บรรยากาศการทำงานด้านหลัง นู่นนะฮะด้านหลังนู่น ที่ตัดรถเนี่ยเขากำลัง จัดของขึ้นของส่งลูกค้าเหมือนกันครับด้านหลัง แต่ว่า อาจจะไม่ได้เดินไปดูด้านหลังนะวันนี้แดดร้อนมากเลย <laughs> ครับช่างบังครับจะยกละเส้นนี้ลูกค้าไม่ได้เอานะฮะเอาเฉพาะยางกับกระทะครับ ถอดสลับยางกับกระทะให้ นี่ครับ ถอดละ ต่ำลงนิดนึงช่างบังบอก นี่ครับช่างทอนครับจัดของ สองช่างของผมครับ กิ้งไปแล้ว ปึ๊บ คุยกันไปยาวๆครับบรรยากาศทางร้านเราขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ยังติดตามกันอยู่นะฮะตอนนี้ยอด FC เราที่กดติดตามกันก็เกือบ 50,000 แล้ว ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่เชื่อใจกันนะฮะผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์ วุฒิชัยของถูกจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับร้านผมตั้งอยู่ที่ ถนนเส้นขอนแก่นโพนทองนะฮะเลย ถ้ามาจากขอนแก่นเลยยางตลาดมา17กิโลนะฮะผมอยู่ระหว่างช่วงกลางผมไม่ได้อยู่ในตัวเมืองกาฬสินธุ์นะ ผมอยู่ฝั่งอำเภอกมลาไสยนะฮะฝั่งอำเภอกมลาไสย อยู่ฝั่งพูดอีกฝั่งหนึ่งก็ฝั่งสารคามครับผมอยู่ดินแดนผมอยู่แดนติดกับสารคามอ่ะ เผื่อทุกท่านอาจจะยังไม่เข้าใจหรือว่าเปิด GPS มาเลยครับร้านผมปักหมุดไว้อยู่ อ่ะโอเค เดี๋ยวดูเขาขึ้นของต่อเนื่องกันเลยครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ รัดแล้วช่างทอนมัดแล้วครับ KM สวยๆ ราคาถูกๆ เดี๋ยววันนี้ถ้าไม่ค่ำนะช่างทอน เดี๋ยวเราสตาร์ทรถตู้ดูที่ประมูลได้วันนี้ ประมูลได้สดๆ ร้อนๆเลย จากขอนแก่น ของอะไรไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> คือมีคนส่งให้ผมก็ประมูลตามหน้าที่ผมไปแล้วครับ ผมไม่ได้ไปกับเขาหรอก ประมูลเฉยๆ ดูทางรูปครับ ดูรูปแล้วก็ประมูลเลย สภาพรถอะไรเป็นยังไงไม่รู้จะสตาร์ทติดหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ทีนี้ เรียบร้อย ขอบคุณไอ้หลาย ๆ นะครับ ขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณไอ้หลาย ๆ ครับเนี่ยครับ FC เราจากหนองบัวลำพูนะฮะมีอย่างมาหากันได้เด้อ ฮักกันที่เก่าละไทยเฮาขอบคุณหลาย ๆ ครับถามเมืองเจ้าของได้อีก3-4 มือนี่ถามเมืองเจ้าของใน YouTube เด้อโอเคครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวรถตู้มาค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับอ้ายขอบคุณครับครับผม ไปแล้วครับ เดินทางปลอดภัยครับร่ำรวยร่ำรวยครับ ใครมาหาผมรวยทุกคนนะครับแหมรวยทุกคนครับกลับบ้านไปรวยเลยครับมาหาผม <laughs> อ่ะโอเค เดี๋ยวรถตู้มาแล้วค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งครับผม โอเคครับ รถตู้มาถึงแล้ว ดูภาพโดยรวมสวยนะเนี่ย ดูดีเลย แต่ว่าต้องมาลุ้นกันครับว่าเครื่องมันจะสตาร์ทติดไหมเพราะรถเขาจอดรถประมูลแต่โดยมากแล้ว ก็ 7-80%เครื่องติดได้ทำงานได้ครับ จะไม่ค่อยพังนะฮะ เพราะว่าตกรุ่นตกอะไรหน่อยเขาก็จอดครับ แต่คันนี้เราต้องมาลุ้นกันว่ามันจะติดไหม แล้วก็ถ้าติดแล้วเสียงมันจะเป็นยังไง แล้วก็ถ้าติดแล้วผมดูเกจเครื่องแล้วผมจะเปิดราคาเท่าไหร่นะฮะ ตัวนี้ผมประมูลมาจากเทศบาลตำบลน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นนะครับคันนี้ พอดีเมื่อวานผมไม่ได้ไปครับ มีพี่ชายคนหนึ่งส่งรูปแล้วก็ส่งเอกสารการประมูลมาให้ ผมดูรูปทางโทรศัพท์ ผมก็ประมูลเลย เนี่ยครับคันนี้ครับ ผมไม่ค่อยได้ไปหรอกครับ นอกจากจะมีรถหลายๆคันผมถึงจะไปครับ ถ้ามีรถไม่กี่คัน ผมก็ให้คนดูให้แล้วก็ประมูลให้ฮะ เดี๋ยวคันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่า ว่าจะเป็นยังไงอ่ะช่างทอนดูหน่อยว่าจะลงตอนไหน นี่ครับ สดๆเลยนะคะเนี่ยไม่ได้เฟกเลยนะครับ ดูกันแบบสดๆเลยว่าจะสตาร์ทติดไหมถ้าไม่ติดแล้วผมต้องขายอย่างไรแล้วถ้าติดแล้วราคามันจะเท่าไหร่ มันจะมีหลายลักษณะเอ้ายางสวยนะฮะ ยางสวยนะสภาพยางถือว่าสวยนะเนี่ย ยางสวย1 2 3 4ถือว่าใช้ได้ทั้ง4คันเลยสภาพยางอ่ะโอเคถึงแล้วครับ เดี๋ยวดูสภาพโดยรวมนะไปดูกัน ดูครับ สภาพถือว่าดีนะ เห็นไหมครับใช้ในราชการเท่านั้นเห็นไหมครับ สภาพภายนอกถือว่าสวยนะแต่ภายในไม่รู้แต่ว่ารถจอดแบบนี้มันไม่ค่อยเป็นอะไรหรอกครับเราก็ปรับปรุงหน่อยแต่งเติมหน่อยก็น่าจะโอเคแล้วอ่ะ ดูครับแบบนี้ครับ เดี๋ยวเรารู้กันครับว่าจะเป็นยังไงผมจะให้ช่างทอนสตาร์ทครับวันนี้ โดยรวมๆแล้วมีเสน่ห์ <laughs> ถือว่าดูดีอ่ะ คันนี้นะถือว่าดูดีนะ ประตูเป็นไงช่างทอนประตูเปิดไม่ได้เหรอ เดี๋ยวลงมาเช็ค ลูกลอกเสียป่ะ ไม่เป็นไร อยู่กับเราเยอะแยะ ตัวนี้ครับอาจจะลูกปืนแตกอะไรเงี้ยเดี๋ยวดูครับ ลงแล้วครับมา ไอ้เบิร์ด เดี๋ยวแกะเลย ถอดเลยเสื้อไอ้ แต่ว่าไอ้สลิงบ่ท่านได้ถอด เลยเสื้อไอ้นี่ สลิงอย่าเพิ่งถอดแล้วก็ ยิ่ง45องศาสไลด์ลงเลย เดี๋ยวน้องชายลอง แกะก่อนนะครับ โอเคแล้วครับ แกะเรียบร้อยแล้ว ฟ้า เดี๋ยวนะครับจะให้น้อง พอแล้วปล่อยสลิงเลยท่อน ตัวรัดฝั่งนี้มันขวางทางไหมล่ะ นี่ตัวรัดฝั่งนี้ขวางทางไหม เดินหน้าอีกนิดนึงหน้ามันทิ่มเดินหน้าอีกนิดนึง เดินหน้าไปอีกนิดนึง โอเคได้แล้วลงเลย ลงแล้วครับเป็นคือน้องชายครับ เดินหน้าไปอีกหัวมันทิ่มเกินไปยังไม่เก่งสไลด์เท่าไหร่ครับ พอดี เพิ่ง อ๋อมีเบรกมือด้วย ถือว่าโอเคแล้วมีเบรกมือเนี่ย คือน้องชายผมครับเพิ่ง ก็คือคุยกับผมผมก็เลยให้ออกสไลด์ครับ เอาไว้วิ่งส่งรถให้ผม <laughs> ก็เขาเป็นศักดิ์ พูดภาษาอีสานกับน้องเมียแหละครับ <laughs> ตามศักดิ์ศรีของเขา อ่ะโอเคครับ ลงละ เดี๋ยวให้ช่างทอนจัดการดูให้นะครับ ว่ามันจะสตาร์ทติดยังไงอะไรยังไง ไม่ได้ fake นะครับ ไม่ได้ fake ขึ้นมานะครับ เอาแบบสดๆเลย ติดคือติดไม่ติดคือไม่ติดนะครับ แต่เท่าที่ผมดูเนี่ย เท่าที่ผมดูถือว่าสดนะรถ สดนะสีสันอะไรภายในเดี๋ยวดูชุดข้างในนะครับ อ๋อ เนี่ยครับมันคือรถประมูลมันจะเป็นแบบนี้ครับเราก็ต้องปรับปรุงหน่อยอะไรยังไงปรับปรุงแต่งเติมฮะรถประมูลมัน คือพูดตรงๆว่าถ้ารถที่เขาหยุดใช้ปุ๊บเขาก็จะไม่มีใครสนใจอ่ะจะทิ้งเลยอ่ะ เขาจะทิ้งในทันทีเลยครับมันจะเป็นแบบนี้ฮะ เราก็ต้องมาดูครับว่าขอให้เครื่องมันติดก่อนเพราะว่าองค์ประกอบภายนอกมันทำได้ครับไม่ใช่ปัญหาครับขอให้เครื่องติดก่อนนะลุ้นอย่างเดียวคือลุ้นเครื่องติดละตอนนี้ <laughs> นี่ครับประตูฝั่งนี้ ประตูฝั่งนี้เปิดไม่ได้ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวให้ช่างทอนดูเดี๋ยวประตูหน้าเปิดได้ครับ ข้างหลังมีตัวกั้นเรียบร้อยครับ ตัวนี้แล้วก็เบาะก็เป็นแบบนี้แต่สำหรับใครที่จะไปทำรถ ลักษณะรถบ้านนะผมถือว่าโอเคนะเนี่ยเพราะว่าเราต้องได้กุใหม่หมดอยู่แล้วฮะ ขอให้เครื่องติดก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเครื่องจะติดได้ไหม โอเคครับผม โอเคครับ เดี๋ยวช่างทอนกำลังจะมาเปิดเครื่องให้ดูนะ เครื่องจะสภาพเป็นยังไงไม่รู้เดี๋ยวรู้จักตอนนี้แหละครับ ผมจะให้ช่างทอนเอาดูแบบสดๆเลย ติดได้ก็คือติดได้ติดไม่ได้ก็คือติดไม่ได้ละครับ <laughs> จะลองดูครับว่ามันจะเป็นยังไงครับนี่ครับที่ผมซื้อมาใช้ในราชการเท่านั้นนะฮะ อ่ะช่างทอนดูเครื่องดิ โอ้ขี่หนูไหม มันจะติดได้ไหมเนี่ยช่างทอน <laughs> ดูสภาพเครื่องครับ ขยับไหมคันเร่งขยับไหม
ขยับ
คันเร่งขยับอยู่ครับ ปั๊มขยับน้ำมันเครื่องมีไหมดูดิ ช่างดูน้ำมันเครื่องหน่อยดิ น้ำมันเครื่องเป็นไง
นี่ครับนี่
สวยไหมน้ำมันเครื่อง ถือว่าดีใช่ไหมโอเค <coughs> โอเคครับ เดี๋ยวให้ช่างทอนเตรียมแบตเตอรี่แล้วเรามาฟังเสียงเครื่องกันว่าจะเป็นยังไงเอ้ามีแบตด้วยเว้ย เข้าท่าเว้ยแต่แบตลูกนี้ มันไม่
มีไฟเนาะ
มีไฟแต่มันบ่มีอันนี้ได้ท่อนมันบ่มีกุญแจเด้
<coughs> จี้เอา
จี้ตรงเอาเด้อ ค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวช่างทอนเจียมแบตเตอรี่เสร็จก่อน เดี๋ยวเรามาสตาร์ทดูกันครับผม นี่ครับเอาแบบสดๆเลยเดี๋ยวผมพาดูรอบฝั่งนี้นะ ฮะ solenoid ก็ไม่มี โอ้คือจะเก่งแท้ มันจะติดได้บลาทอน เนี่ย องค์ประกอบสภาพโดยรวมรถถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเคนะเนี่ย รถยังคือยืนพื้นยังสวยอะ่ะ แต่ว่าเครื่องไม่รู้ว่ามันจะติดไหม <laughs> ยืนพื้นสวยนะยืนพื้นสวย แล้วก็ ยางอะไรก็มีครับยังมียางอะไรอยู่นะฮะคันนี้ยังดีอยู่เลยเดี๋ยวรู้กันครับผม ช่างทอนลองดูดิประตูเป็นเพราะอะไร อ๋อมันตกรางใช่ไหม <coughs> พอแก้ได้ไหมเนี่ย พอแก้ได้อยู่เนาะ เดี๋ยวดู แบตเตอรี่ใส่แล้วครับช่างทอนครับ สดๆไปเลย ใช้ได้บ่ล่ะ ยังเอาวะ ถ้ามันติดแล้วทำความสะอาดภายในทำความสะอาดอย่างให้เรียบร้อยนะ ติดแล้วน่าจะขับได้เลยมั้งนี่ มันมีขาดบ่วะ ลองเหยียบขาดมือ เนี่ยครับเอาแบบสดๆไปเลยนะ ไม่ต้องเฟรกกันเลย <laughs> ติดในเด้ออีหล่าเอ้ยถ้าติดแล้วจะขายถูกๆเลยครับ <laughs> FC เราฟังออกไหมติดในเด้ออีหล่าเอ้ยหมายความว่ายังไง <laughs> บอกนัวหัวมวล สนุกสนานกันไปครับยางดี4 เส้นนะถือว่าโอเคนะยางอ่ะ เป็นเขาใส่ยางบรรทุกด้วย Leo 677นะครับเป็นยางบรรทุกนะ ทั้ง4เส้นเลยเรียบร้อยเลยก็คือยางไม่ต้องทำจะได้ทำภายในสมมุติมันติดนะ ทำความสะอาดออกแล้วก็เบาะเนี่ยต้องได้ห่อใหม่ให้มันสวยแล้วข้างหลังเนี่ยก็ทำกุขึ้นเป็นรถนอนรถอะไรได้เลย แล้วค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งเอกสารน่าจะรอประมาณ เท่าไหร่เนี่ยเขาบอกผมประมาณ 2-3 เดือนมั้ง กุญแจเปิดได้ไหมช่างชัย ไอ้ใช่เหยียบคานนู้นมีขาดป่ะ เอากุญแจเปิดได้ป่ะอ่ะแจ๋ว <laughs> มีคาร์ดด้วยถ้าแบบนี้มันน่าจะขับได้นะเนี่ยอย่าไปเหยียบดูมันจะแตก <laughs> มันลันปุดแสดงว่ามันดันน้ำมันไปเห็นป่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันครับนี่ครับเดี๋ยวดูภายในตรงนี้นะ เนี่ยเบาะตรงนี้ต้องห่อใหม่แล้วทำความสะอาดชุดเรือนไม้อะไรโอ้ช่างทอนใส่ไปแล้ว ไฟหน้าจอเรือนไม้ขึ้นแล้วครับ นี่ครับ ไฟหน้าจอเรือนไม้ขึ้นแล้วเอามันกลายเป็นเผาหัวแล้วนี่เดี๋ยวหัวเผาจะขาดปิดไปก่อน เดี๋ยวลอง ช่างทอนถอดจี้แล้วเหรอ
บิดเลยครับ
บิดเลยไหมสตาร์ทได้ไหม
เกียร์ว่างไหมท่าน
เกียร์ว่างไหมช่างทอน
เจ้าคือว่าสั้น
โอ้มาให้ได้ไปเกียร์ เกียร์ว่างท่าน
เดี๋ยวนะว่าไดสตาร์ทจะทำงานไหม <laughs> ช่างทอนใส่หน้าแล้วครับ นี่แหละครับ
เนี่ย
ถอดยากยากนะช่างทอนว่า
ยากเสียเดี๋ยวยากสิได้ถอนตัว
<laughs> ช่างชัยว่ายากก็สิได้ถอดตัว <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวให้ช่างทอนเปลี่ยนไดสตาร์ทก่อนนะครับโอเค เอ๊ะลองเคาะดูก่อนเผื่อมันนานลองเคาะดูก่อนเอาอะไรมาเคาะดิ เบื้องต้นครับเบื้องต้น ศาสตร์ของช่างเบื้องต้นครับเดี๋ยวเคาะดู เดี๋ยวให้ช่างทอนหาอะไรมาเคาะดูก่อนนะ มันตกล่างไอ้ไส้เดี๋ยวค่อยจัดการมัน เดี๋ยวดูจะเปิดฝั่งนี้ดูนะ เปิดได้ไหม โอ้แน่น แน่นติ๊ก อ่ะเปิดได้แล้ว อึ๊บ อึ๊บ นี่ครับ ถือว่าโอเคนะเนี่ยภายในเนี่ย เป็นรถบ้านได้แบบแจ๋วๆเลยอะทำความสะอาดหน่อย ภายในก็กุใหม่ทำความสะอาดแต่ผมจะขายถูกๆนะคันนี้ผมขายไม่แพงนะ เพราะว่าผมประมูลเข้าไม่แพงผมก็ขายไม่แพงหรอกรถอะเพราะว่ารถสภาพแบบนี้ประมูลเข้าไม่แพงหรอกครับ ผมจะขายถูกๆให้ FC ทางช่องเรา ราคาผมขายโอ้โหทุกคน <laughs> เขางงว่าผมขายได้ยังไงราคาอย่างนี้แล้วผมประมูลมาเท่าไหร่ ผมก็บอก FC ทุกท่านไปเลยครับว่าผมซื้อถูกมาขายถูกแล้วครับ <laughs> อารมณ์ดีนะฮะช่างทอนเคาะแล้ว เคาะแล้วครับลองดูเนาะ เอา เฮ้ย แบตเตอรี่มีไฟบ่เลยนี่ ฮะ คือจังแบตบ่มีไฟนี่เอาเช็คแบตดิ
แต่ว่าบ่ติดดอกซีเลยมันขาด
สรุปไม่ติดก็ช่างขอแค่มันหมุนไง
เอ้า
ช่างทอนลอง24แล้วครับ ดูไดสตาร์ทก่อน เฮ้ยมันติดเลย <laughs> เอามันติดเลย <laughs> เอาคือว่าเส้นน้อยๆมันขาดท่อน
ผมไม่ได้ต่อเด้
ฮะ
บ่ได้ต่อเด้
เอามันคือติด
เข้าใจแล้วเขาถอดสปริงเส้นน้อยออก
บ่
ข้างในออกต่อตรง
อ๋อเขาต่อตรง
ต่อตรง
โอ้ เออว่ะเอาเท่นะวะ
ยังนิ่มเลย
โอ้เสียงเครื่องไหม เสื้อว่าไอ้โบตั้งใจว่ามันติดเด้ เครื่องดีด้วยนะแบบนี้ เอาช่างทอนเรามาขับดูดิ เอามาเนี่ยครับรถหลวงครับบางครั้งบางทีนิดๆหน่อยๆเขาก็เลิกใช้ครับเดี๋ยวให้ช่างทอนลองขับดู เมื่อกี้ที่ผมบิดสตาร์ทผมไม่ได้ตั้งใจว่ามันจะให้มันติดนะ
ลบไปได้ลบได้
หลบได้หลบได้ ผมตั้งใจแค่ว่าจะลองจึ๊กจึ๊กจึ๊กเฉยๆแต่มันติดเลยครับ มีคลัตช์ไหมช่างทอน คลัตช์กับเบรกมีไหม อึ๊บเอาถอยดิอ้าวขับได้เลยครับแบบนี้รู้เรื่องครับ แบบนี้รู้เรื่องนะผมบอกให้ นี่แหละครับ บางครั้งบางที เนี่ยครับ ขับได้แล้วครับ ช่างทอยถอยหลังเดินหน้าเลย ขับได้แล้วครับ ขับได้แล้ว ขับได้แล้วครับ ขวาออก ซ้าย ซ้ายออก ไฟหน้า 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 ไฟหน้าออกครับ ไฟหรี่ออก ไฟหน้าดิ ไฟหน้าเต็มเต็ม ไฟหน้าเต็ม พามาร์ก ไฟหน้าเต็มเต็มไหม ไฟตา ฮะ เปิดแล้วทำไมมันไม่ติดวะ ไม่มีไฟเลย แสดงว่าฟิวขาด แต่ว่าระบบด้านข้างอะไรออกหมด อ่ะ เดี๋ยวถอยไปตั้งลำแล้วเดินเข้ามา เนี่ยครับ เดินหน้าขับได้แล้วครับ อ้าว เป็นเรื่องครับ โว้ เบาช่างทอนเบาเบา คันนี้นะ มา ผมจะเปิดราคาแล้วทีเนี้ย คันนี้นะ เหมือนเดิม เหมือนเดิมนะ 59,000 มา ใครอยากได้มาเอาไปใช้ครับ 59,000 บาท มาครับ มาเอาไปใช้ 59,000 เนี่ยครับ ช่างทอนครับ ลงรถแล้วติดเลย เดี๋ยวเรื่องประตูกับเรื่องเซลินอยด์เดี๋ยวผมจัดการให้ 59,000 บาทครับ มาทักมาหาผมนะครับ โอเค ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย วุฒิชัยอะไหล่ยนต์ วุฒิชัยของถูก ถูกจริงการันตีจากผมนะครับ วุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะฮะ 0879519226 0956643826 นะครับ ดูควันครับ ไม่มีควันเลยรถ ID ไลน์ผมนะครับ ตัว B กับตัว T 8513 ย้ำนะครับ BT 8513 ผมวุฒิชัยของถูกกาฬสินธุ์ถูกจริงการันตี วุฒิชัยของถูก ขอบพระคุณทุกท่านมาก ๆ ครับ แจ๋วจริงช่างทอน มาคุยกันท้ายคลิปนะครับ คันนี้ครับเพิ่งขับมาส่งผม ผมก็เลยจะทำเป็นคุยกันท้ายคลิปเลย คันนี้ผมก็ไม่ได้ไปอีกแล้ว ประมูลได้เมื่อวานเหมือนกัน เพิ่งขับมาถึงวันเนี้ย พอขับมาถึงวันนี้ปุ๊บ อ้าว เอาทำเป็นคุยกันท้ายคลิปไปเลย นี่ครับ มิตซูบิชิ L200 เฉินหลง ตัวนี้เขาเรียกเฉินหลงนะ เขาไม่ได้เรียกไซโคนนะ มา สายเข้าไร่เข้าทุ่งเข้านา เกี่ยวหญ้าให้วัว คันนี้ครับ มาดูครับ ดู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 ครับ เอกสารเป็นชุดจดเรียบร้อยนะ แต่ว่าเสียอย่างหนึ่งนะครับ ไม่มีฝาท้ายนะ เดี๋ยวผมจะทำในลักษณะขายตามสภาพขายถูกอะ่ะ นี่นะ ฝาท้ายไม่มีนะ แล้วก็ยางถือว่าดี4เส้นนะ นี่นะสภาพนี้นะ แบบนี้ ครับ ขับมาส่งผมเมื่อกี้นะฮะ สำหรับท่านที่ไม่ได้ซีเรียสขอแค่รถขับได้วิ่งได้นะฮะ คันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยอะ แล้วก็ เอ๊ะช่างทอนไปไหนวะ เดี๋ยวให้ช่างทอนมาสตาร์ทแล้วขับให้ดูเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับให้ช่างทอนมาสตาร์ทขับให้ดู ช่างทอนมาแล้วครับ ช่างทอนสตาร์ทดิ ใช่ไหมสายพานเหรอ เดี๋ยวให้ช่างทอนแก้ไขให้ ช่างทอนเอาฝากระโปรงลงแล้วขับดิ ขับถอยไปนู่นนะแล้วเดินเข้ามา เดี๋ยวช่างทอนจัดการให้นะครับเสียงสายพานเฉยๆ ธรรมดาละครับรถอาจจะจอดนานหน่อยสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะฮะคันนี้ ยางสวยเลยเนาะสวยทั้ง4เส้นเลย ถอยแล้วครับ ถอยแล้วครับมาครับมาครับคันนี้ครับFC ทุกท่าน เดี๋ยวจะขายคู่กับคันนั้นเลย ถอยไปแล้วครับ มาแล้ว แต่ดังด้วยมา นี่ครับสำหรับ FC ท่านไหนที่ หารถวิ่งได้ใช้งานได้ที่ราคา ซอฟต์ราคาประหยัดนะ โอเคเลยคันนี้ ไปนู่นเลย เอางี้ช่างทอน ขับไปเก็บข้างหน้าเลย มันติดแล้วขับไปเก็บข้างหน้าเลยไป คันนี้นะ คันนี้นะ 35,000มา ทักมาหาผม 35,000 บาทครับทักมาหาผมเลย 35,000 บาทคันนี้ เป็นคุยกันท้ายคลิป 35,000 นะคันนี้นะ ทักมาหาผมครับผม ขอบคุณครับ